สวัสดีค่ะแค่มุนขามาดูแล้วค่ะอันนี้พัสดุค่ะอีไก่ ไปรับมาให้เดี๋ยวขอตัดแล้วเดี๋ยวขออ่านนะคะ
มาชึบชึบอ่ะ
แค่มุนขารู้สึกว่าหน้ามืดยังไงก็ไม่รู้ขอเปลี่ยนที่ได้ไหมคะ
หน้ามืดปวดหัวจะเป็นลมเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าแสงมันน้อย น้องขอใหญ่
จะย้ายไปไหนอะลูก Pinata2Kids ค่ะเป็นร้านขายของชื่อ Pinata2Kids แม่รู้แล้วแหละว่าเป็นอะไรแต่ว่าแม่ให้น้องพิมพ์เดาว่าร้านเนี้ยเขาจะส่งอะไรมาให้น้องพิมพ์นะ
ต้องเรื่องเนี่ยแหละค่ะแคมูนเกิดใส่เข้ามีคนโทรมาหาแคมูนคือขอแต่ขอ ขอบคุณร้านอะไรนะคะป๊าป๊า
พินาต้าค่ะ
พี่นาต้ามากเลยนะคะที่ส่ง กันกระแทกมาให้เด็กจิ๋วโอ้ยไม่ใช่ค่ะจริงๆเด็กจิ๋วไม่รู้หรอกค่ะว่ามันคืออะไรแต่ไม่เป็นไร ที่แคมูนจะติดสายแต่เด็กจิ๋วจะตะลุยแกะเองเลยค่ะเริ่มเลย
โอ้ยไหวแล้วครับเด็กจิ๋วใช่ลูกโป่งแล้วฮะ
ไม่รู้ค่ะมันคืออะไร มันคือเครยอนสีเทียน
หืม
นี่นะคะ crayola มันเป็นสีเทียนใช่ไหมคะแต่ คราวนี้มันไม่ใช่สีนะคะมันคือขนมนี่ค่ะมันจะมีสามแบบนะคะแบบที่หนึ่งก็คือแบบเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะเขาจะบอกด้วยว่ามีสีกี่สีก็จะมีสีม่วงสีฟ้า สีเขียวสีเหลืองสีส้มสีชมพูที่หน้ากล่องเขาจะเขียนบอกว่าให้ color your mouth แสดงว่าทาสีปากได้ ดูจากรูปนะคะแล้วพอกินมันลิ้นมันจะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะโอ้ตื่นเต้นเดี๋ยวขอลองเลยนะคะ นี่ค่ะตัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเด็กจิ๋วขอลองตำ ระบับนะคะ
อะไรเนี่ย
ระบับนี่ค่ะ
ลำดับค่ะ
ระดับนะคะนี่ค่ะก็เอาสีม่วงก่อนแล้วกันนะคะ สีม่วงป้าค่ะต้องตัด อันนี้อีกอันหนึ่งอันแรกนี้ค่ะจะเป็น candy ผงแบบ เหมือน มันผงข้างในค่ะ อันนี้จิ๋วขอลองตัดเลยนะคะ อ๋อมันอยู่ด้านล่างเดี๋ยวจิ๋วลองกินเลยนะ เทเลยนะ อ๋อ หวานหวานอร่อยดี
เหรอไหนรับนี้สิคะนี่เป็นสีไหมคะ ผมว่าต้องเทเยอะๆค่ะยังไม่เห็นนะคะ เออเป็นสีค่ะเป็นสี
พิมพ์รู้แล้วต้องใส่หลายๆสีค่ะ น้ำปากทนไม่ไหวแล้ว ขอกิน
<laughs> ไหนรับลิ้นสิคะสีหายยัง
หายแล้ว
แต่ละสีรสเหมือนกันไหมคะ
อันนี้รสกล้วยอันนี้รสบลูเบอร์รี่
อ๋อ
อันนี้รสองุ่นม่วง
อ๋อจริงคะ สีส้มสีส้มรสส้มไหมคะ
เดี๋ยว สีส้มรสส้มเลย
สีแดงรสอะไรคะ
เปิ้ล
นะ
แล้วน้ำพิมจะลองรวบแบบนี้ และเททีเดียวเหมือนกันเลยค่ะสองก็
ไหนรับลิ้นดูสิคะโอ้ย เป็นสีอะไรคะจี ไหนรับลิ้นทีสีหายยังคะ
เด็กจิ๋วชอบสีฟ้ากับสีม่วงมากที่สุด
อืม